สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านเจจูนะคะ เรามาเป็นเกาหลีอีกเหมือนเดิม คลิปนี้นะคะนี่ก็จะมาเป็นคนเกาหลีนี่ร้านบรรยากาศร้านน่ารักมากนะคะ ก็คือมีความเป็นเกาหลีเกาหลีนะคะ แล้วก็กับเมนูนะคะที่นี้ชอบนะคะอย่างจาจังยอนนะคะเอาแล้วนะคะ เวลานี้เห็นกินในซีรีส์เขาจะต้องคนอย่างนี้ โอ้โหด้วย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 นี่คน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 อย่างนี้ นี่ นี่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 เขาจะคนอย่างนี้ เราไปสามารถดูได้นะคะ ในซีรีส์เกาหลีนะ ในละครในหนังหลาย ๆ เรื่องเลย จะต้องมีอย่างนี้ แล้วมีอย่างนี้นี่นี่แล้วก็คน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  เห็นไหมคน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  นี่ก็จะมีหมูอยู่ในนี้ นี่ดูคนเดี๋ยวตั้งไว้ให้ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะ แล้วก็ดูการคนนะก็จะคนอย่างนี้อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย นี่นี่นี่ นี่คือความใฝ่ฝันของนี้เลยนะ ตามหามาหลายร้านมากๆนะคะ ก่อนที่จะมาถึงร้านนี้นี่ก็หลงไปอีกหนึ่งร้านเหมือนกัน แล้วก็ตามมาหาหลายๆร้านมากๆ ก็มีความรู้สึกว่า วันนี้เราต้องหาให้ได้นะคะ ว่าตอนนี้นี่ก็อยู่บางแสนนะคะ แล้วก็มาคนเดียว <laughs> ก็เรียกว่าผลพลอยได้นะคะ ใน เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่ามันเป็นยังไง เป็นแบบในซีรีส์เลย นี่อย่างนี้อย่างนี้เขาจะมีม้วนๆอย่างนี้ม้วนๆอย่างนี้ อะไรนะ มันนุ่มมากเลยอ่ะ คือดีอ่ะ อีกคำดีกว่า คำแรกจะไม่สะใจ แนะนำเลยว่าเด็ดไม่แปลกใจทำไม ที่แบบว่าในซีรีส์อะที่มันเป็นกล่องใช่ไหมแล้วนางเอกอะมันจะมีเรื่องหนึ่งที่นางเอกก็เท อย่างเงี้ยโปะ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 ใส่แล้วก็กิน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 อ่ะ มันจะเป็นอาหารของคนที่แบบว่าเป็นแบบว่าติดดินติดดินบ้านๆนะคะแต่เขากินด้วยความอร่อยอร่อย อร่อยมากๆนะคะ แล้วถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวแนะนำนะคะ แล้วครั้งหน้าเราติดตามกันว่านี่จะพาไปกินอะไรอร่อยอร่อยอีก บายบาย